สวัสดีค่ะ พบกับพลอยสาย bravoauto ค่ะ วันนี้พลอยสายจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถคลาสสิกค่ะ ภายในงาน Amata Spring Classic d'Elegance สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสนามกอล์ฟอมตะสปริงคันทรีคลับค่ะ สมาคมรถยนต์คลาสสิกแห่งประเทศไทยค่ะ และบางกอกคลาสสิกค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วค่ะ ภายในงานของเรานะคะ ก็จะมีการรวมตัวกันของกลุ่มคนรักรถยนต์คลาสสิกค่ะ มีการนำรถยนต์รุ่นต่างๆ มาโชว์ภายในงานค่ะ เป็นรุ่นหายากๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเล่าประวัติความเป็นมาของรถยนต์แต่ละรุ่นด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีบูธกิจกรรมจากผู้สนับสนุนของเราด้วย และก็ยังมีของที่ระลึกภายในงานให้เลือกซื้ออีกมากมาย บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง แต่ละท่านนำรถรุ่นไหนมาโชว์กันบ้าง ตามพลอยใสมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้พลอยใสก็อยู่ที่ Mercedes-Benz Classic Car Club Thailand ค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับคุณพี่แฮกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณพี่แฮกนะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของกลุ่มคลับนี้หน่อยค่ะ
คลับเรา ก่อตั้งมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมไปทำบุญแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมตั้งแต่กลุ่ม สิบ คนที่สวนหลวงรเก้านะแค่แค่
อ่าค่ะ
สิบคันเองนะฮะแล้วจาก สิบ คันก็จะขยายเป็น ยี่สิบสามสิบ คันจนกระทั่ง Mercedes-Benz Thailand แห่งประเทศไทยนะฮะเขาก็ส่งเรื่องราวต่างๆไปยังเยอรมนีเยอรมันก็ดีก็เลย ให้ขับเราเป็นขับ Official ขับเดียวในประเทศไทยนะฮะแล้วเราเคยมีรวมตัวกันถึง ห้าร้อยหนึ่ง คัน
ค่ะ แล้ววันนี้คุณแฮกมีรุ่นอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างคะ
แนะนำเลยเนาะ ก็จะมี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งห้า คันนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ คันนี้นี่ของพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ยังรักษา สภาพเหมือนเดิมคันนี้จะเป็นเบาะโซฟาเกียร์อยู่ที่คอและเครื่องเดิมหมดเลยต่อมาก็จะเป็น
ค่ะ
ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์แปด ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์แปด สองแปดศูนย์ เอส อันนี้เป็น S Class นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องคาบิล สองร้อยแปดสิบ เอส ต่อมาก็เป็น Fintel อันนี้ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองร้อยสามสิบ เอส นะครับ คันนี้เฉพาะค่า restore ก็เป็นล้านแล้วฮะหลังจากรุ่น Gullwing ที่ ที่คนหากันมันเป็น Collection of the World ไปแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอส แอล นะครับในเมืองไทยก็มีไม่กี่คันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเปิด เปิดประทุนได้นะครับเป็นหนึ่งเก้าศูนย์
เปิดประทุนได้ด้วย
เอส แอล นะครับต่อไปอันนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เปิดประทุนได้เหมือนกันนะครับ คันนี้ คันนี้ตอนนี้ที่เยอรมันนี่มูลค่าก็น่าจะ สิบห้า ล้านขึ้นไปแล้ว
โอ้โห
นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Collection of the World นะครับ จะแพงกว่าตัวนี้ซะด้วยซ้ำเพราะว่าหายากมากนะฮะ นอกจากนั้นก็จะเป็นอันนี้จะเขาเรียกว่า pagoda pagoda คือมันจะเป็นเหมือนเจดีเขาเรียกว่า pagoda นะฮะ ก็จะเป็นหลังคาสอบนะฮะ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสาม สอง
ค่ะ
นะครับคันนี้พวกนี้เป็นรถ Open Top หมด เปิดประทุน ถ้ารถ Mercedes-Benz เนี่ย ถ้าเราจะสะสมเนี่ย ผมแนะนำก็คือต้องเป็น สอง ประตูหรือเป็นพวกเปิดประทุนได้ พวกนี้คุณเก็บไปเถอะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เจ็ด อันนี้ก็เปิดประทุนได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะแต่ละคันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนัก
ค่ะ
collector เนี่ยเขาจะสะสมรถที่เปิดประทุนได้
ขอขอบคุณคุณแฮกมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ และตอนนี้พลอยใสก็อยู่ที่ Jaguar Driver Society ค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณเต้ยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ สวัสดีครับพลอยใสครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้พลอยใสให้คุณเต้ยนะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของชมรมนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมรถ
อ่า
Jaguar วันนี้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มของเรานะครับ ก็ชื่อ Jaguar Driver Society Thailand ชื่อย่อคือ เจ ดี เอส ที พวกเราเกิดขึ้นมาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ในช่วงนั้นพวกเราประมาณ สิบเจ็ด คนเข้ามารวมตัวกัน เริ่มต้นจาก Jaguar ที่ไม่เชิงเป็นปีเรียกว่าซูเปอร์คลาสสิกเลยกันนะ หมายความว่าหกสิบ
ค่ะ ไม่ได้ลึกมาก
หกสิบหกสิบ เจ็ดสิบ เราเริ่มจากประมาณ
ค่ะ
แปดสิบ ขึ้นมา จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด คนแล้ว แล้วก็กำลังโตอย่างต่อเนื่องต่อไปเพื่อนๆ
ได้เลยค่ะ
หลาย ๆคนติดภารกิจค่อนข้างเยอะปกติแล้วทีมของเราจะมีmeeting กันอยู่ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับแต่ละครั้งโดยเฉลี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ
อ๋อค่ะ
สิบถึงสิบห้า คัน ปีนี้บังเอิญว่างานนี้มาต่างจังหวัดด้วยมีหลาย
ค่ะ วันนี้มากี่คันคะ
factor เหลือเกินก็มากันประมาณ
อ่า
ห้าหก คันก่อน
ได้ค่ะไม่เป็นไร
<laughs> โอเค คันแรกก็จะเป็น Jaguar จริง ๆ แล้วเขาคือซีรีส์วันนะครับซีรีส์วันซึ่งอยู่ในช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าหกแปด
หนึ่งเก้าหกแปดค่ะ
ถึง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม โดยประมาณเพียงแต่ว่าคันนี้อาจจะมีความเรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในระหว่างที่เขามีช่วงชีวิตตรงนี้ตรงที่ว่าเขาเป็นซีรีส์วันที่ถูกแปลงเป็นซีรีส์สาม
ค่ะ
มันมีความมันมีแฟชั่นที่รถซีรีส์หนึ่ง
อ๋อ
สอง และ สามซึ่งหน้าตาประมาณเดียวกันเนี้ยออกมาเนี่ยแล้วปรากฏว่าซีรีส์สามเป็นของใหม่กว่า
ค่ะ อ่า
คนที่เป็นเจ้าของซีรีส์วันก็รู้สึกว่า เออ ในยุคนั้นนะอย่างว่าเนาะทุกคนอยากมีของใหม่ใช่ทุกคนเหมือนอยากมีของใหม่แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะ
ฉันอยากจะตามแฟชั่น อ่าค่ะ
เจ้าของท่านเดิมก็เลยแปลงจากซีรีส์วันเป็นซีรีส์สามโอเค
ค่ะ เป็นซีรีส์สามคันที่สองค่ะ คันต่อมา
อ่ะคันที่ สอง คันนี้เป็นซีรีส์ต่อมาจากซีรีส์สามนะครับอ่าก็จะเป็นเอ่อยุค แปดสิบ ก็จะเป็น
ค่ะ
Jaguar เอ็กซ์ เจ สี่สิบอ่า
จุดเด่นของคันนี้
อ่าจุดนี้คือมีความแปลกมากตรงที่ว่าสังเกตซ้ายและขวา ซ้ายและขวาเป็นไฟที่เป็นไฟกลม
อ๋อ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่
เป็นไฟเหลี่ยม
อยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นไฟเหลี่ยมเปลี่ยนขึ้นมาดื้อๆเลย
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือน Jaguar รุ่นอื่นๆเลยค่ะคันนี้
อ่ะอ่ะอยู่ดีเป็นมาดื้อ
คันต่อมาเลยค่ะพี่เต้ย
อ่าคันต่อมาอันนี้ดีไซเนอร์คนหนึ่งฮะรู้สึกจะชื่อ Geoff Lawson รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีมันมีเสียงสะท้อนนะว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
traditional Jaguar แล้วมั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยย้อนกลับมาใหม่ลองพยายามเอา design series มาพยายามใส่ในรถที่เราลืมดีไซน์เดิมไปก่อนเรื่องไฟโคมเดียวอะไรตั้งแต่
ค่ะ
แล้วก็เอาเข้ามาเอาไฟสองโคมกลับมาใหม่ ใส่ curvature หรือว่าพวกโค้งเว้าต่างๆ เข้ามาใหม่ ใส่ตัว
ค่ะ
power bulge เข้ามาใหม่ ให้ชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วคันนี้คือคันที่พยายามที่จะย้อนกลับ
กลับไปดั้งเดิมเหมือนเดิมเหมือนกับรุ่นแรกๆ
อีกแล้ว อ่าย้อนกลับไปดั้งเดิม ใช่ครับ Jaguar ที่ว่าเครื่องยนต์ เอ็กซ์ เค ตั้งแต่ตัวซีรีส์ที่เราเห็นคันแรกจนกระทั่งคันสุดท้ายเนี่ยเครื่อง หก สูบเรียงของ Jaguar ประวัติยาวนานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้วนะครับ ท่านเซอร์วิลเลียมลียอง develop เครื่องของตัวเองขึ้นมา เสร็จแล้วเชื่อไหมว่าเครื่องนั้นน่ะยาวจากตรงนั้นมาสุดที่คันนี้นะฮะ
เลยค่ะ
ยาวมากครับ คันนี้ถึงแม้จะเปลี่ยนรหัสไปจาก เอ็กซ์ เค เนี่ยกลายเป็น เอ เจ สิบหก แล้วก็ตาม แต่ว่าพื้นฐานนี่คือ เรียกว่าถ้าพูดถึงแฟน Jaguar สายแท้ นี่คือลมหายใจสุดท้ายของเครื่องยนต์แท้ ๆที่เซอร์วิลเลียมลียองดีไซน์ไว้นะครับ
โอ้โห
เมื่อกี้เราทิ้งเอาไว้นะครับที่ Jaguar ที่ค่อนไปทางเรียกว่ายุค แปดสิบ เก้าสิบ
ค่ะ
อ่ะจริง ๆ แล้วแถวนี้เป็นแถวที่ยุคจะปีลึกลงไปกระทั่งถึงปีในทีนแบบพวก สี่สิบ เลยเรียกว่าหลังสงครามโลกไม่นาน คันนี้เป็นคันแรกซึ่งต่อเนื่องมาจากพวกเรายังถือเป็นซีรีส์อยู่
ค่ะ ค่ะ
ยังถือเป็นซีรีส์อยู่ซึ่งที่เห็นนี้เป็นซีรีส์สองนะครับซีรีส์สองเนี่ยจริง ๆ แล้วอยู่ในช่วงปีประมาณสัก หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ประมาณนั้น
ค่ะ
ไม่กี่ปีที่เขาผลิตเป็นช่วงปีที่แปลกนะ จริง ๆ แล้วเขาจะมี running years ค่อนข้างยาวใช่ไหมซีรีส์สองจะอยู่แค่ประมาณไม่นานอ่า
อ่าค่ะ ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันใช่ครับ
ค่ะ
แค่ไม่กี่ปีแล้วก็เลิกเป็นซีรีส์สามตัดเป็นซีรีส์สามไป
ค่ะ
คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็น สอง ประตูนะครับ มันจะมีแค่ช่วงเดียวสั้นๆ ตรงนี้แหละที่เป็น สอง ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าของเขาเนี่ยจะเป็นประตูช่วงยาวนะครับ แล้วก็แน่นอนไม่มีประตูหลัง ก็ถือเป็นของหายากในประเทศไทยสามคันนี้จริงๆแล้วก็เรียกว่าอยู่ในโหมดใกล้เคียงกันนะครับ คันแรกไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
Mark หนึ่งหรือเปล่าอาจจะไม่เป๊ะ แต่ว่าหน้าตาลักษณะนี้เนี่ยจะเป็น Mark หนึ่งกับ Mark สองอาจจะมี S-Type ด้วยหน่อย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเอาละอันว่าถือว่าอยู่ในโซนๆนี้ก็แล้วกันอ่าครับ
ค่ะ
ทั้ง สาม คันนี้เนี่ยอออยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ หกสิบอ่าประมาณช่วง
โอ้
ห้าสิบ ปีนะเพราะมันก็
นับ
สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าดูแล้วยังใหม่มากอยู่นะฮะอ่าสำหรับรถทั้ง สาม นี้เนี่ยก็เป็นรถที่สร้างชื่อให้กับ Jaguar มากอยู่ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวถังค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ที่เป็น เอส เค Engine
ค่ะ
ซึ่งณช่วงนั้น Jaguar ก็ยังค่อนข้าง active เรื่องของการแข่งรถอยู่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จริง
อ๋อ
ๆ จะบอกว่าสร้างชื่อให้ Jaguar ตั้งแต่อ้อนแต่ออกจริงๆ รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นหนึ่งถือเป็นรุ่นพวกนี้ด้วยนะครับ
สามคันนี้เลย ค่ะ ค่ะ แล้วคันนี้เป็นรุ่นอะไรคะพี่เต้ย
อ่าคันนี้เป็น Jaguar Mark ไฟว์ นะครับเป็น
Jaguar Mark ไฟว์
อ่าเป็น Jaguar Mark ไฟว์
ค่ะ
เป็นรถในช่วง สี่สิบ หนึ่งเก้าสี่ ศูนย์นั่นเองหมายความว่าเป็นช่วงหลังสงครามโลกนะครับไม่นาน
ค่ะ
รถยนต์คันนี้มีดีไซน์ที่ยังเป็นยุคแบบหลังสงครามโลกมากๆ เรามองเอาแค่คันข้างๆกันจะเห็นดีไซน์ที่เป็นของเรื่อง fender เนาะ
ค่ะ
Wheel fender wheel arch ตรงนี้ที่มันเป็นดีไซน์ยุคนั้นอยู่
ด้านหน้า
คล้ายๆกับคันข้างๆกันซึ่งเดี๋ยวกำลังจะพูดถึง
ค่ะ
แต่คันหลังคันที่เห็นด้านข้างเป็นคันที่อยู่ใน สิบ ปีถัดมา เพราะฉะนั้นความความเด่นชัดของตัวช่วงดีไซน์ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
จะน้อยลง นี่คือนี่คือหลังสงครามโลกเรากลับมาทำรถกันเถอะประมาณนั้นนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เครื่องยนต์ตัวนี้แอบแถมให้นิดนึงว่าเป็นเครื่องที่ Jaguar ยังไม่สร้างเครื่องตัวเองนะ
อ๋อ
คือสร้างเครื่องตัวเอง เอ เค ครั้งแรกเนี่ยเอาไปใส่ในรถคล้ายๆหน้าตาแบบนี้ก่อน
ค่ะ
คือใส่ในสปอร์ตก่อน คิดเครื่องเสร็จใส่ในสปอร์ตก่อน
ค่ะ
แต่ยังไม่ใส่ในรถ saloon คันนี้เรามาถึงไฮไลท์อีกคันหนึ่งแน่นอน
ค่ะ ในได้ค่ะ มาค่ะไฮไลท์อีกหนึ่งคันค่ะคันนี้เลย
คันนี้ชัดเจนนะ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรคะพี่เต้ย
คันนี้ คันนี้ เอ็กซ์ เค หนึ่งสี่ศูนย์ จริงๆแล้วต้นกำเนิดมันก็มันก็เป็นรถต่อเนื่องมาจากจริงๆแล้ว เอ็กซ์ เค ที่เป็นรถแข่งเนี่ยมันมา หนึ่งสองศูนย์ ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มันมา หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ไป หนึ่งห้าศูนย์
อ่า
คันนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นกลางก่อนที่จะ step ไปตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
คันนี้เครื่องประมาณ สามจุดสี่ ลิตร แรงม้าลองเดาซิว่า
อื ม
หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้วแรงม้าเท่าไหร่ดี เครื่อง สามจุดสี่ <laughs> เดาถูกไหม
เดาไม่ออกเลยสองร้อยแรงม้าน้อยไปไหมใกล้เคียงโอ้โหเกือบถูกค่ะ
อ่ะใกล้เคียงอ่ะถือว่าใกล้เคียงอ่ะถือว่าถือว่าเก่งมากอยู่ในช่วงพอดีเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสิบแรงม้า
อ๋อค่ะ
เก่งมากใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ของเขาก็จะเป็นดีไซน์ที่ยังคงความมี สี่สิบ ลากมาอยู่หน่อยๆ ยังมี wheel fender อะไรชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็กระจังหน้ารูปนี้ก็เป็นยุคที่เขาใช้กันในสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ซึ่งรุ่นล่าสุดที่ถูกนำมาใช้ในยุค สองพัน อีกครั้ง
ค่ะ
ตอนที่ Jaguar พยายามจะทำ retro design ก็คือรุ่นที่เป็น S-Type กระจังหน้าทรงไข่
อ๋อทรงไข่ค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
Jaguar นะคะแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว
ครับ ใช่
ประวัติความเป็นมาต่างกันไปเลยค่ะแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลย
ครับ ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเต้ยมากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ
ขอบคุณนะครับ จ้าด้วยความยินดีมากจ้ะได้ครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะค่ะและตอนนี้พลอยใสก็อยู่กับคุณปิ้นนะคะประธานผู้จัดงานในวันนี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณปิ้นนะคะช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของงานวันนี้แล้วก็วันนี้มีรถคลาสสิกรุ่นไหนมาโชว์ในงานบ้าง
ปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราจัดงานอมตะสปริงนะครับ
ค่ะ
Classic d'Elegance นะครับ เป็นงานที่เราจะจัดกันทุกๆ ปีช่วงประมาณสิ้นปีอะนะครับ รถที่มาร่วมงานเนี่ยในวันนี้เนี่ยก็โอ้โหหลากหลายยี่ห้อมากครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมดูจากเอ่อ register เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็น่าจะประมาณ
ค่ะ
เจ็ดร้อย นะฮะ ก็
เจ็ดร้อยกว่าคัน
เจ็ดร้อย กว่าคันครับใช่
ค่ะ
ก็มีกลุ่มทั้งรถญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
รถยุโรปนะครับ แล้วก็มีรถไฮไลท์ที่เราเนี่ยไป ไปขอเชิญมาแต่ละคนนะครับ เป็นรถที่หายาก เป็นรถบางคันเนี่ยมีเพียงหนึ่งคันในประเทศเรา แล้วก็มีเพียง ห้าสิบ คันในโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหลายคันเนี่ยหายากมากนะฮะ
ก็คือเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนรักรถคลาสสิกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะคะก็เป็นรถรุ่นหายากๆเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ที่บูธของ bravoauto นะคะ เราก็มีการนำรถที่อยู่ในโปรแกรม Certified Classic ของเราค่ะ ที่เราได้ทำการฟื้นฟูสภาพรถนะคะ อย่างละเอียดพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยค่ะ รับรองได้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ยังคงความคลาสสิกไว้ดั้งเดิมเหมือนวันแรกที่ออกมาจากโรงงานเลยค่ะ เริ่มต้นที่คันนี้เลยนะคะ คันสีขาวคันนี้ก็จะเป็น Land Rover Defender หนึ่งหนึ่งศูนย์ Station Wagon ค่ะคันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ใครที่สนใจค่ะ คันนี้ราคาของเขาก็อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สภาพภายนอก ตัวถัง สี ภายในระบบขับเคลื่อน ระบบช่วงล่างต่างๆ รับรองได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ต่อกันด้วยอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ค่ะ คันนี้มีชื่อว่าน้องปาวานเป็นสี Marine Blue ค่ะ เป็นรถซีรีส์ สอง เอ นะคะ ช่วงยาวค่ะ หนึ่งศูนย์เก้าน้องเป็นรถปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ค่ะ คันนี้ใครที่สนใจอยากจะรับน้องปาวานไปเลี้ยงนะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ นอกจากนี้ที่ bravoauto นะคะ เรายังมีบริการฟื้นฟูสภาพรถค่ะ แล้วก็มีบริการตรวจสอบรถ แล้วก็ออกใบ Classic Certified ให้คุณด้วย ใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bravoauto ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสขออนุญาตไปดื่มด่ำกับบรรยากาศความคลาสสิกภายในงานก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากสมาคมคนรักรถค่ะ ลาไปแล้วขอบคุณค่ะ